ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเพจบ้านพักพูลวิลล่านะคะจะพาทุกคนมาชมบ้าน Modern Beach Style นะคะหลังนี้นะคะอยู่ที่หัวหินซอย 6 นะคะห่างจากหาดหัวหินเพียงแค่ 3 กิโลเท่านั้นนะคะ ตัวบ้านนะคะก็คือจะเป็นในส่วนของ 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะคะ ตรงนี้
ให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนครับ
ใช่ค่ะตกแต่งสไตล์สีขาวมินิมอลนะคะ
โมเดิร์นหมดเลยครับที่นี่โครงการจะโมเดิร์นทุกหลังเลยครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีบริการหลายอย่างค่อนข้างครบครับคาราโอเกะโต๊ะหลังนี้พิเศษก็คือจะมีโต๊ะพลูด้วย
ใช่ค่ะ
นี่ครับข้างนอกจะมีเดินเข้ามาถึงก็ตรงนี้คือรถจะจอดด้านหน้าได้เลยเพราะถนนเนี้ยค่อนข้างกว้างนะครับเข้ามา
ใช่แล้วจอดหน้าบ้านนะคะ
ครับเข้ามาก็จะมีโซนตรงนี้เป็นล้างจานแบบไปถึงก็
outdoor ข้างนอกนะคะ
outdoor
แล้วก็ปิ้งย่างตรงนี้
บาร์บีคิว
แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของโต๊ะพูล
นี่ครับแล้วก็มีโต๊ะทานอาหาร outdoor ครับมีโซนอาบน้ำแล้วก็เป็นสระว่ายน้ำที่มีจากุซซี่ด้วยนะครับ
ค่ะมีที่นั่งด้านนอกนะคะ ตรงสระ แล้วก็มีห่วงยางแฟนซีให้ฟรีนะคะ แต่ว่าก็คือจะมีค่าประกันห่วงยาง อันนี้เดี๋ยวมาเช็คในเพจอีกทีหนึ่งนะคะ
ได้ครับอันนี้ให้ดูนิดนึงตรงนี้
อันนี้คือก็คือจะมีแปะกด
กด
บ้านพักนะคะ เช็คเอาท์ไม่เกินเที่ยงนะคะ ตรงนี้มีฟรี Wi-Fi ให้
ใช่ครับแล้วนี้เข้าไปเบื้องต้นมาถึงก็จะมาดูครัวกันก่อนเลย นะครับครัวก็จะมี อุปกรณ์ครัวให้ค่อนข้างครบครับแต่ว่าตรงนี้จะเป็นแก๊สที่เป็น อยู่ด้านนอกนะครับจะไม่อยู่ในห้องครัว
ใช่
ครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องเก็บของส่วนตรงนี้ตู้เย็นนะครับแล้วเดี๋ยวตรง ซ้ายมือนี่น่าจะเป็นห้องน้ำเดี๋ยวเราลองดูกันว่าเป็นห้องน้ำด้านนอกเดี๋ยวเราให้ดูห้องน้ำด้านนอกนิดนึง
ค่ะนี่ก็คือจะเป็นในส่วนห้องน้ำด้านนอก
นี่ครับ ห้องน้ำด้านนอกจะไม่มีการ
อาบน้ำเนอะก็คือสมมติว่าปวดหนักปวดเบาก็คือเข้าตรงนี้หรือเล่นน้ำเสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาบน้ำนะใช่ ได้ครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันครับ นี่ก่อนไปถึงห้องนอนปั๊บเข้ามาเนี่ยครับ นี่ครับนี่ฮะอันนี้จะมีจุดกดบ้านขนาดสระนะครับอันนี้ เลื่อนเคลื่อนย้ายเฟอร์นิเจอร์ห่วงยาง เข้าพักเกินแล้วก็ต้องปิดประตูนะครับเวลา
เวลาเปิดแอร์ค่ะ
นี่ครับเครื่องเสียงก็นี่ครับมีมิกเซอร์ให้ลำโพงค่อนข้างใหญ่เลยแล้วก็น่าจะตึบเสียงตึบใช้ได้เลยครับ
ใช่ค่ะ ทุกหลังก็คือจะมีเครื่องอำนวยความสะดวกเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าจะต่างกันที่การตกแต่งสไตล์บ้านนะคะ ในส่วนของเครื่องอำนวยความสะดวกเหมือนกันเลยลำโพงคาราโอเกะไฟเทคนะคะ อันนี้คือจะเป็นในส่วนของห้องนอน connect กับห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะ
เข้ามาห้องแรกนอนได้ 4ท่าน
ใช่ ค่ะ
นะครับมี
เป็นเตียง queen size นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนี้ connect กับสระว่ายน้ำ
ใช่ครับอันนี้ห้องน้ำแยกส่วนเปลี่ยนให้ห้องน้ำใหญ่ครับที่นี่ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูออกมาก็จะเป็นวิวแบบนี้ฮะ
ใช่ค่ะ เป็นวิวสระตรงนี้ก็คือประตูเปิดได้นะคะ ลงสระ
ได้เลย ใช่ครับเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งครับ นี่ครับมาดูห้องนอนห้องที่2กันครับก็อยู่ริมสระชั้น1เช่นกัน นี่ครับนอนได้3ท่านสำหรับห้องนี้ตกแต่งสไตล์ทะเลเลยครับ นี่ครับแล้วก็ตัวนี้จะมีทีวีเหมือนกันทุกห้อง มีห้องอาบน้ำ นี่ครับ walk-in closet ห้องนี้จะใหญ่นะครับตรงนี้จะเป็นที่แต่งตัวใหญ่มากเลยแล้วก็ฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นที่อาบน้ำแล้วก็สุขภัณฑ์ นะครับผม แล้วเราไปดูอีกห้องนอนหนึ่งกันครับ
มีจากห้องนอนนี่ก็คือหาดหัวหิน
ใช่เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนอนหนึ่งชั้น2กันครับ นี่ครับจะต้องเดิน outdoor เป็น loft modern เนี่ยครับ นี่ดูรอบๆจะมีระเบียง terrace ค่อนข้างกว้างนะครับให้บริการเยอะเลยนะฮะ นี่ครับอีกห้องหนึ่งครับตรงนี้ก็จะมีบริเวณที่นั่งเล่นอีกเช่นกันนะครับ อันนี้เราไปดูห้องนอนห้องหนึ่งก็นอนได้4ท่านเช่นกัน นะครับตกแต่งทะเล นี่ครับ มีทีวีมีที่แขวนเสื้อผ้าแล้วก็มีห้องน้ำในตัว นี่ครับให้ดู layout เหมือนด้านล่างห้องแรกเลยครับ ครับอันนี้หลังนี้นะครับหากใครสนใจติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับเพจบ้านพักพูลวิลล่าหรือช่องบ้านพักพูลวิลล่าใน YouTube นะครับแล้วก็ หากต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเรามีพนักงานตอบตลอดเวลาเลยว่าบ้านอย่างนี้อยู่ที่ไหนจองยังไงมี condition ยังไงสอบถามเพิ่มเติมได้เลยครับบางช่วงก็จะมีโปรโมชั่นนะครับสอบถามเข้ามาได้เลยช่องทางติดต่อหลังจากจบคลิปนี้จะมีให้ add ไลน์ QR code ได้เลยนะครับขอบคุณครับ